นี่น้ำเปล่า
เป็นเด็กห้ามกินน้ำเย็นใช่ไหม
ได้เดี๋ยวมันไอ
อ้าวเมื่อกี้กินทำไมกินไม่หยุดเลยอ่ะ
เรื่องอันนี้อันอันนี้ ดูดูโอเปร่านะ
นี่รีวิวขวดน้ำของเขา
ดูดูโอเปร่านะ
อ่ะดูนะพี่พี่ ป้าบนี่กินน้ำเก่งมาก เดี๋ยวสำลักนะค่อยๆกิน
ต้อง เวลาโดนน้ำไหม
อืม
ต้องต้องโดนน้ำไหม
ใช่
ที่มันจะถูกมัดออก
อ๋อโอเค
ดูโอเปร่านะ
ต้องกินน้ำเยอะๆจะได้ผิวสวยใช่ไหม ดูโอเปร่านะ
เวลาจะเล่นนี่
อ๋อ
เวลาจะเล่น
โอเค
เวลาจะเล่นมืด
เวลาเดินเล่นมืด
เวลาจะต้องอารมณ์ไหม เวลาเปิดตกมาไง
เวลาเปิดออกมา
ที่เปิดตก เปิดตกดูต้องเอาเมาไง
อันนี้เริ่มไม่เข้าใจละ
ไม่ได้เมาไง
เมาอะไรล่ะ
ไม่ได้เวลาเปิดตกตกไง
อ๋อเปิดไฟจะมีแมลงเม่า
เวลาเปิดไฟกระจกจะมีแมลงเข้ามาแมลงเม่าใช่ไหม
ใช่ไหม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกระติกน้ำหนูอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
พูดครั้งหนึ่ง
เวลาเปิดตกไง
ค่ะเปิดกระจก
เปิดตก
ฝนตก
อ๋อเวลาฝนตกเปิดกระจกแมลงเม่าจะบินเข้ามา
จะมีแมลงเม่า
ไม่ได้
อ๋อ อ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้
ขอบคุณของขวัญนะครับ
ไม่ได้เปิดกระจกไง
อ่าเปิดกระจกอ่า
ไม่ได้อันนี้เปิดประตูไง
อ่าเปิดแล้วยังไงต่อ
ก็ก็จะเปิดตกมาไง
อ๋อ
เปิดตก มันมืดแล้วไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกระติกน้ำ
ไม่ได้ ฟังดู
ฟังอยู่นี่ไงก็ฟังอยู่พี่เขาก็ฟังอยู่
อ่า จบ
จบแล้วเหรอ
จบ
อ้าวจบ อะไรอ่ะ